วันนี้ละเรามาที่นะฮะโอราโนสนะครับ วันนี้มาหวัดดีปีใหม่นะครับ นี่มาเลยนะฮะพรุ่งปีหน้าจะครบ 25 ปีด้วยนะฮะ anniversary นะครับ นี่ไปเลยครับ วันนี้นะมาสวัสดีปีใหม่นะฮะพี่กบพิเศษนะ SK6 โอราโนสไปเลยนะฮะ